สวัสดีวันเสาร์ที่ 17 เมษายน 2564 นะครับ พบกันได้ทุกวันกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลจากเฮียทางช่อง YouTube กวินกูรูสปอร์ตนะครับ วันนี้นะครับมีมาฝากเหมือนเดิมนะครับ 2 คู่ที่น่าสนใจนะครับ เน้นๆนะครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยครับ ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ลงทำการแข่งขันเวลา 18:30 น.หรือว่า 6:30 นนั่นเองนะครับนิวคาสเซิลครับทีมอันดับที่ 17 นะครับ เปิดบ้านพบกับขุนค้อนครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับดู head to head กันก่อนครับ คู่นี้เลกแรกนะ ก็เป็นทางด้านนิวคาสเซิลครับ บุกเอาชนะเวสต์แฮมถึงถิ่นเลยนะครับ 2-0 นะครับ มาดูผลงานโดยรวมของนิวคาสเซิลครับ ก็ 2 นัดล่าสุดถือว่าโอเคนะ มีเสมอท็อตแนมฮอตสเปอร์ 2-2 นะครับ ไล่ตีเสมอได้ช่วงท้ายเกมนะครับ แล้วก็นัดล่าสุดพลิกแซงนะครับ เอาชนะเบิร์นลี่ได้ 2-1 นะ ส่วนทางด้านทีมเยือนครับวันนี้เวสต์แฮมนะครับต้องบอกว่า 2 นัดล่าสุดฟอร์มร้อนแรงมากนะครับ แล้วก็เป็นการเอาชนะคู่ต่อสู้สกอร์เดียวกันเลยนะครับ3-2 นะครับ โดยชนะวูฟ 3-2 แล้วก็เล่นในบ้านนะครับ เอาชนะเลสเตอร์ได้ 3-2 เหมือนกันนะครับ วันนี้นะครับต้องบอกว่าเวสต์แฮมเนี่ยเป็นโอกาสดีมากนะครับ เพราะว่าเมื่อวานสเปอร์กับเอเวอร์ตันเนี่ยเสมอกันนะครับทำให้แต้มเนี่ยไม่ไล่จี้พื้นที่ยุโรปมานะครับทำให้เวสต์แฮมเนี่ยยังอยู่อันดับ 4 นะ แบบถ้าไม่พลาดเองอ่ะมีสิทธิ์ไปเล่นถ้วย UCL เลยนะครับ วันนี้เวสต์แฮมบุกไปเยือนก็จริงครับ แต่ตัวผู้เล่นหลักๆนะครับลงสนามกันนะครับครบทุกตำแหน่งนะครับขาดแต่อันโตนิโอคนเดียวนะครับ ส่วนนักเตะที่กำลังฮอตตอนนี้นะครับเจสซี่ลิงการ์ดนะโอ้โหมหาเทพนะครับลงแน่นอนครับวันนี้แล้วก็คาดว่าจะยิงประตูต่อเนื่องด้วยครับวันนี้เชื่อว่าเวสต์แฮมจะบุกเอาชนะนิวคาสเซิลแบบสุดมันครับ2-1 จัดไปครับที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดครับคู่แรกวันนี้ ส่วนคู่ที่ 2 ของวันนี้ครับไปกันที่ศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับลงทำการแข่งขันเวลา 20:30 น.นะครับหรือว่า 2 ทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับไปกันที่คู่นี้เลยครับโวกบวกครับทีมอันดับที่ 3 นะครับเปิดบ้านพบกับจ่าฝูงครับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับคู่นี้ Head to Head 5 นัดหลังสุดบาเยิร์นมิวนิกสามารถเอาชนะโวกบวกได้ทุกนัดนะครับแล้วก็เลกแรกเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านเอาชนะโวกบวกได้ 2-1 นะครับแบบสุดมันนะครับฟอร์มของโวกบวกก็ถือว่าโอเคนะ 5 นัดหลังสุดชนะ 3 แพ้ 2 ครับนัดล่าสุดแพ้แฟรงก์เฟิร์ตแบบต้องบอกว่าฉิวเฉียดแล้วก็เกมวันนั้นมันมากนะครับแพ้แฟรงก์เฟิร์ตมา 4-3 แต่ผลงานในบ้านของโวกบวกต้องบอกว่าดีมากนะครับ 5 นัดหลังสุดเนี่ยชนะถึง 4 นะครับเสมอ 1 นะครับแล้วเป็นทีมที่เล่นในบ้านดีมากๆนะครับ clean sheet มาแล้ว 6 นัดติดนะครับต้องบอกว่าในบ้านแข็งแกร่งจริงๆครับโวกบวกส่วนทางด้านทีมเยือนวันนี้ครับบาเยิร์นมิวนิกนัดล่าสุดก็ต้องบอกว่าบุกไปเอาชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงได้นะครับแต่ไม่เพียงพอนะครับแพ้กฎ away goal นะทำให้ตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมานะครับทั้งที่ผลสกอร์เนี่ยเสมอ 3-3 นะแต่โดนยิงในบ้านเยอะไปหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับกลับมาโฟกัสในลีกต่อนะครับเสือใต้เป็นทีมที่เล่นนอกบ้านดีนะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยชนะ 4 แพ้ 1 ครับ แพ้แฟรงก์เฟิร์ตทีมเดียวนะต้องบอกว่าผลงานนอกบ้านของไบเยิร์นมิวนิกถือว่ายังมีมาตรฐานที่สูงนะครับ ตอนนี้ไบเยิร์นมิวนิกมี 65 คะแนนนะครับนำหน้าไลป์ซิกอยู่ 4 คะแนนนะ ก็ไลป์ซิกเมื่อวานพลาดเสมอนะครับ ไม่ได้ 3 แต้มก็อดจี้ไบเยิร์นมิวนิกไปนะครับ วันนี้เชื่อว่าไบเยิร์นมิวนิกเล่นนอกบ้านก็จริงอะแต่ด้วยมาตรฐานที่ดีกว่านะครับ แล้วก็ตัวผู้เล่นหลักๆ ยังอยู่ครบนะครับ ขาดแต่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้คนเดียวนะครับ แต่ยังมีแม็กซิมชูโปโมติงครับลงมานะครับทำสกอร์ให้ทีมนัดที่แล้วที่เจอปารีสวันนี้เชื่อว่าจะยิงอีกนะครับ วันนี้ชอบไปที่ไบเยิร์นมิวนิกครับสามารถชนะวกบวกได้แบบฉิวเฉียดครับด้วยสกอร์2-1ครับวันนี้ 2 ตัวเน้นๆ จัดไปครับ ตัวที่ 1เวสต์แฮมยูไนเต็ดตัวที่2ไบเยิร์นมิวนิกครับส่วนถ้าอยากได้ทีเด็ดแบบฟันธงเน้นๆทุกวันทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปสามารถไปติดตามได้ที่เพจ Facebook กวินกูรูสปอร์ต FC นะครับกดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปได้เลยครับก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฮียด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ขอให้ลุ้นเชียร์บอลคืนนี้ให้สนุกโชคดีเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ